G-View Advice ASRock King IT Network Ozone Gaming Gear Memory Today
สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ OverclockZoneTV วันนี้อยู่กับผมตั้มนะฮะ กับข้างๆผมครับเป็น product กันขโมยจากทางค่าย eTiger ชื่อรุ่นว่า S4 นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะติดกล้องวงจรปิดที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้มีแทบทุกบ้านอยู่แล้วล่ะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณยังไม่มีก็คือกันขโมยนะฮะผมว่ามันน่าสนใจมากนะครับสำหรับคนที่มีกล้องวงจรปิดแล้ว แล้วก็ต้องมีการขโมยด้วยนะฮะมันจะได้เต็มที่แต่ครบสูตรบ้านเราเนี่ยป้องกันการขโมยแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ครับจะน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ มาดูด้านหน้าของตัวกล่องกันดีกว่าครับ ด้านหน้าของตัวกล่องก็จะดีไซน์เรียบๆนะครับ เพื่อหลังเป็นสีขาว ด้านขวาบนครับจะเขียนว่า eTiger อยู่ด้านบนเลยนะครับ ลงมาก็จะเป็นรูปของตัว Product ว่าในกล่องนี้มีอะไรแถมมาให้บ้าง ลงมาด้านล่างครับก็จะเขียนชื่อรุ่นครับเป็น S4 Combo Secual นะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนมาชัดเจน ด้านหลังครับ ด้านหลังเขาก็จะเขียนสเปคต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ตรงโซนนี้นะฮะตรงเขาจะเขียนไว้ว่าตัวนี้เนี่ยใส่ซิมการ์ดได้ แล้วก็เสียบสายโทรศัพท์ได้ มีซิมการ์ดไว้ทำไม แน่นอนครับ เวลาโจรเข้าบ้าน อาจจะต้องตัดสายโทรศัพท์เรานะฮะเราก็ยังมีระบบพื้นฐานอีกตัวหนึ่งที่เรายังเหลืออยู่ก็จะเป็น GSM นะครับ ถัดไปครับก็จะเขียนว่า easy to install แน่นอนติดตั้งง่าย ลงมาด้านล่างครับ ก็จะเขียนอีกว่า ตัวนี้เนี่ยมี built-in siren นะครับ 100 เดซิเบลด้วยกันที่ติดตั้งมาให้กับตัวเองเลยนะครับ ติดตั้งมากับตัวมาเลย มี 100 เดซิเบลเลย หรือเราจะไปต่อออกข้างนอกอีกก็ได้นะครับสำหรับไซเรน ลงมาด้านล่างครับเขาก็จะเขียนว่าในกล่องนี้แถมอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่เขาเขียนก็คือเป็น motion detect นะครับ 2 ตัว แล้วก็เป็น door sensor 2 ตัวนะครับ รีโมทอีก 2 ตัว แล้วก็ RFID tag อีก 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์อีก 1 ชุดนะฮะ หลักๆ โดยทั่วไปก็จะ ลงรายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะครับ รูปภาพต่างๆ เซ็นเซอร์ก็จะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ แอปพลิเคชันที่มีให้ดาวน์โหลดก็โหลด QR code ตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากแกะมาครับก็จะเจอตัวหลักของเขาเลยนะครับ ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้เลย ลงมาด้านล่างครับ ก็จะเป็น connector ต่างๆสำหรับเชื่อมต่อตัวเครื่องนี้นะฮะ แล้วก็จะมีสาย AC source ครับ ถัดมาด้านล่างครับ ก็จะมีโอ้โหอะไรเนี่ย คู่มือนะฮะ คู่มือเนี่ย แล้วก็มี warranty card มี warranty card ก่อน แล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็คู่มือครับ มีให้มาหลายภาษามากเลย ลงมาด้านล่างก็จะมีอีก 2 อย่างครับ ก็คือเอาไว้คล้องสำหรับรีโมทเรานะฮะของรีโมท ถัดมาด้านข้างครับก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่ให้มานะครับ ตัวนี้เป็น motion sensor นะครับ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ อุปกรณ์ connect ต่างๆของตัวนี้ก็จะมีให้อย่างครบถ้วนนะครับน็อตเนิร์ดมีให้ครบครับ ถัดไปครับก็จะเป็น เซ็นเซอร์ประตูนะฮะ เวลาเราเปิดประตูก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะฮะ มันก็จะร้องออกมา ก็มีมาให้ 2 ตัวครับ รีโมทครับ ก็มีมาให้ 2 ตัวครับ ตามที่เห็นเลย แล้วก็ RFID tag ก็มีมาให้ 2 ตัวครับ มาดูตัว Product กันชัดๆกันดีกว่านะครับ เริ่มจากด้านบนเลยก็จะมีสีดำครับ ดีไซน์สวยงามเรียบง่ายนะครับ แล้วตรงนี้เขาจะเว้นช่องว่างไว้สำหรับจอแสดงสถานะนะฮะ ไว้บอกสถานะต่างๆของตัวเครื่อง ด้านล่างลงมาทางด้านซ้ายมือครับ ก็จะเห็นโลโก้ eTiger อยู่ตรงนี้เลย ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร ตัวนี้เอาไว้สำหรับวาง RFID tag และ RFID tag คืออะไรหลายๆ คนยังไม่รู้นะครับ RFID tag ก็คือในนี้ครับ จะมีชิปข้อมูลอยู่ข้างในนะครับ ในการบ่งบอกว่าRFID ตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับตัวนี้ได้ ก็คือว่าเวลาเรามาถึงบ้านนะครับ ในสถานะตอนนี้คือล็อกอยู่ เราก็เอา RFID tag มาแปะตรงนี้ครับ ก็จะปลดล็อกแล้วนะครับ เวลาเรามาถึงบ้าน ทางด้านขวามือครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆ ของตัวเครื่องนะครับ การใช้งานนะครับ ก็จะมีล็อกปลดล็อกอะไรอย่างนี้นะครับ หรือโหมดการใช้งานต่างๆ ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีให้ใช้ครบครันทางด้านหน้านี้เลยครับ มาดูด้านหลังของตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องก็จะดีไซน์เรียบๆครับ ด้านบนตรงนี้นะฮะ ก็เอาไว้สำหรับหูหิ้วห้อยต่างๆนะครับสำหรับเราไว้ห้อยติดกับผนังได้นะครับ เป็น wall mount นะครับ ด้านล่างครับ เปิดได้ครับ พอเปิดมาครับก็จะเจอกับอย่างแรกเลยที่เห็นทางด้านซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นแบตเตอรี่สำหรับเป็นแบตเตอรี่สำรองครับ ในกรณีที่เราโดนตัดไฟด้วยนะฮะตัวนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ให้ใช้นานถึง 6 ชั่วโมงนะครับ ด้านข้างครับตรงนี้จะเป็นพอร์ต RJ11 หรือสายโทรศัพท์บ้านนะครับ ในการเชื่อมต่อโทรศัพท์บ้าน ตรงนี้ที่เห็นถาดตรงนี้อยู่ก็แน่นอนครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วเป็นถาดใส่ซิมนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น pin สำหรับต่อพวกไซเรนต่างๆนะครับ pinout ตัวนี้สามารถต่อให้ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ด้านข้างจะเป็น AC source ครับ ไฟขาเข้าจะเข้าตรงนี้นะฮะ power on off ครับ สามารถเลื่อนเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ เลื่อนง่าย ๆเลยนะครับ เปิดปิด หลังจากที่เราดูตัวเครื่องไปแล้วนะครับ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลย ตอนนี้เราปลดล็อกอยู่ แล้วก็เข้าไปที่โหมด Setup นะครับ โหมดแรกเลยครับ จะเขียนอยู่เลยครับ Phone Number Phone Number มีอะไรบ้าง เข้าไปดูกันดีกว่า Phone Number ก็ตัวนี้ไว้สำหรับ เวลามีขโมยเข้ามาหรืออะไรนะครับ ต้องการจะแจ้งเตือนไปหาใครบ้างนะครับ สามารถติดตั้งได้ตรงนี้นะครับ ที่ผมตั้งไว้นี่ก็คือจะมีเบอร์ผมอยู่นะฮะ แล้วก็ลงไปเรื่อย เบอร์โทรออกครับ โทรได้ทั้งหมด 5 เบอร์นะครับ ส่วน SMS ครับ 1 2 3 4 5 SMS ก็ส่งได้ทั้งหมด 5 เบอร์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ CMS number สำหรับบ้านเราอาจจะไม่มีให้ใช้นะครับ มาดูหัวข้อถัดไปครับ หัวข้อที่ 2 ก็คือ accessory นะครับ พอกดเข้าไปปั๊บก็เจออย่างแรกเลยก็คือ remote remote เนี่ยเข้าไปทำอะไรบ้างนะครับ เข้าไป 1 ก็คือ add remote ใหม่ หรือว่าลบรีโมททั้งหมดที่มีนะครับ แล้วก็ลบรีโมททีละอันครับผม ในหัวข้อนี้หมดแล้วนะครับ ลงมาอีกครับจะเป็น RFID tag RFID tag ที่แถมมาให้มีทั้งหมด 2 อันนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เรามีลูกบ้านเยอะนะครับ มีลูกๆหลายคน เราก็สามารถซื้อ RFID tag เพิ่มได้นะครับ แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ลงมาด้านล่างครับก็จะเจอหัวข้อ wireless sensor นะครับ พอกดเข้าไปปั๊บ ก็เจอกับ add new เหมือนกันครับ เป็นการเพิ่มและลบเซนเซอร์ เซนเซอร์ต่างๆ ในที่นี้ก็คือ เช่นเซนเซอร์ประตูนะครับ หรือจะเป็นเซนเซอร์ smoking sensor นะครับ ก็คือโหมดควัน เซนเซอร์ควัน เซนเซอร์ motion detect หรือว่าเป็น IR sensor นะครับ ตัวนี้ก็สามารถ add เข้าไปในตรงนี้เลยนะครับ หัวข้อถัดไปครับจะเป็น Test Mode Test Mode นี่ไว้ทำอะไร ก็คือว่าเราไว้ test เซนเซอร์ต่างๆ ที่เรามีในบ้านนะครับ ลอง test เปิดปิดดูว่ายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะฮะ ตัวนี้ก็จะหมดแล้วนะครับในหัวข้อ Accessory หัวข้อหลักถัดไปนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อ System Setting พอเข้าไปครับก็เจอกับการตั้งเวลานะครับ เราก็สามารถตั้งเวลาได้จากตรงนี้ ลงมาด้านล่างครับ ก็จะเป็น entry exit delay ก็คือเป็น delay ของตัวเซนเซอร์นะครับ ว่าเราจะตั้ง delay ไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถเข้าไป set up ได้ Auto Arm กับ Disarm นะครับ ก็ตั้งเวลาในการล็อกหรือปลดล็อกเป็นเวลาช่วงเวลาไหนได้นะครับ ลงมาด้านล่างครับ ก็จะเป็น Control by Phone Control by Phone คืออะไร ตัวนี้เราสามารถสั่งล็อกจากโทรศัพท์มือถือเราได้นะครับ จากสมาร์ทโฟนของเราว่าเราจะล็อกหรือปลดล็อก ก็กดได้จากมือถือของเรานะครับ ฟังก์ชันนี้ก็คือว่าเราเข้าไปว่าตั้งเปิดหรือตั้งปิดอยู่นะฮะ ตรงนี้ในที่นี้เปิดอยู่ครับ ลงมาด้านล่างครับ ก็จะเป็น Line Cut Alarm Line Cut Alarm นี่ไว้ในกรณีไหน กรณีที่เราต่อสาย RJ11 นะครับ หรือว่าสายโทรศัพท์บ้าน เวลาโจรเข้าบ้านอย่างนี้ครับ มักจะตัดสายโทรศัพท์ด้วยนะฮะ ตัวนี้ตั้งไว้เพื่อเวลาเราโดนตัดสายโทรศัพท์ปุ๊บ ตัวนี้จะแจ้งเตือนมาระบบใน GSM ทันทีนะฮะว่าสายเราโดนตัดนะฮะ ตรงนี้ก็ตั้ง off ไว้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราไปใช้ก็ต้องเปิด on แน่นอน ลงมาครับจะเป็น GSM fail GSM fail นี่คืออะไร แน่นอนครับเวลาเราใส่ซิม และซิมเราเสียหรือซิมมีปัญหา หรือว่าคลื่นโทรศัพท์ GSM มันหลุด หรือว่ามันมีปัญหานะฮะ มันก็จะโทรมาหาเราในการเตือนนะครับ ว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ย GSM เราหลุดนะครับ โทรมาทางโทรศัพท์บ้านนะครับ ลงมาก็เป็นหัวข้อ Keypad Tone ครับตั้งได้ว่าจะเปิดปิดเสียง Keypad หรือเปล่า ต่อไปครับก็จะเป็น Access Code Access Code นี่คือเป็นการตั้งรหัสต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Admin Code User Code หรือว่าโค้ดการเปิดประตูนะครับ ตั้งได้จากตรงนี้ ต่อไปครับเป็น Ring Time Ring Time นี่คืออะไร ในกรณีที่เราโทรเข้ามาหาเจ้าตัวนี้นะครับ โทรจากโทรศัพท์บ้านนะครับ เข้ามาปั๊บ ตัวนี้นี่สามารถสั่งงานผ่านโทรศัพท์บ้านได้ เราโทรเข้ามาปั๊บแล้วต้องการให้กี่ครั้งนะครับ กี่ตืดถึงจะให้เจ้าตัวนี้รับนะครับ ก็คือเราตั้งได้ว่าจะให้ 5 ครั้ง ถ้าสมมติถ้าครั้งเดียวมันอาจจะเร็วเกินไป ก็ให้ตั้งไว้สัก 5 ครั้งถึง 6 ครั้งนะครับ แล้วค่อยตัวนี้ค่อยรับ ก็ตัวนี้ set up ได้ครับ Siren Setup ครับ ก็จะเป็นการ set up ไซเรนต่างๆนะฮะ ก็คือจะเป็นพวกไซเรนพวก ออดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เวลาโจรขโมยมาแล้วมีเสียงออดดังออกอะไรอย่างนี้ ตั้งได้ว่าเราจะให้มันร้องทั้งหมดกี่นาที ลงมาด้านล่างครับ User ID นี้เอาไว้ใช้สำหรับ CMS ซึ่งบ้านเราคงไม่มีให้ใช้นะครับ ลงมาด้านล่างอีกก็จะเป็น call recycle ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยในกรณีที่มีโจรเข้าบ้านเรา หรือว่ามีเซ็นเซอร์ดัง ต้องการให้โทรหาเราทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ เช่นโทรมาครั้งแรกเราไม่รับ ตัวนี้ก็ยังตั้งได้ครับว่าเฮ้ยต้องโทรอีกสัก 4-5 ครั้งนะ อะไรอย่างนี้ ก็ตัวนี้ก็สามารถตั้งได้ครับ ลงมาก็เป็นหัวข้อ backlight time backlight time ตัวนี้ตั้งสถานะของหน้าจอนะครับ ว่าจะตั้งไฟไว้กี่นาที หัวข้อ reset หัวข้อสุดท้ายครับ เป็นหัวข้อ history แน่นอนครับ เอาไว้ดู history ต่างๆ ของบ้านเราว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนี้นะครับ ใครมาปลดล็อกเวลาไหนอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถไล่ดูจากดักนี้ได้เลยนะครับ หลายๆ คนอาจจะอยากได้ยินเสียงนะครับว่า alarm ที่เขาให้มาหรือว่าออดที่เขาให้มานะครับ ที่เขาบอกว่า 100 เดซิเบลเนี่ยเสียงจะดังขนาดไหน และเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมมา test ให้ดูกันดีกว่านะครับ เริ่มจาก ผมล็อกแล้ว ทีนี้เรามาแกล้งเป็นโจรกันดีกว่าครับ มาเปิดประตูเข้าบ้าน โอ้โห ลั่นเลยทีเดียวฮะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเสียงคนที่อยากรู้นะครับ เสียงก็ประมาณอย่างนี้ แต่ดังมากครับ ในกล้องผมไม่รู้ว่าจะได้ยินชัดเจนขนาดไหน แต่ว่าในที่นี้ดังมากครับ หลังจากโหลดแอปพลิเคชันบนมือถือมาแล้วนะครับ ในที่นี้ของผมเป็น Android นะครับ วิธีโหลดก็ง่ายครับ เพียงเข้าไปใน App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า eTiger ก็เจอแอปพลิเคชันเลยนะครับ เข้ามาครับ ล็อกอิน เข้ามาปั๊บเราก็เจอโหมดต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ใช้งานง่ายมากเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ในที่นี้จะเห็นเครื่องอยู่ในสถานะไม่ได้ล็อกอยู่นะครับ เราต้องการจะล็อกนะครับ กดได้จากสมาร์ทโฟนเลย กดล็อกครับ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ นะฮะจะเห็นแล้วครับว่าระบบตอนนี้ล็อกแล้วไฟขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ แล้วเขาก็จะมา confirm ว่าตอนนี้เนี่ยระบบได้ล็อกแล้วในกรณีที่เราลืมออกจากบ้านนะฮะตัวนี้ก็สมาร์ทโฟนเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นครับตัวแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถใช้งานได้ง่ายเห็นอย่างชัดเจนนะครับอย่างในนี้ที่เห็นอยู่ก็คือว่าล็อกนะครับแล้วก็ปุ่ม Home Mode ปุ่ม Disarm แล้วก็ Phone Number and SMS Number นะครับการ set up เบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องการให้ส่ง SMS หรือว่าเบอร์ที่โทรหาก็ set up ได้จากตรงนี้ครับ หน้าถัดไปครับก็จะเป็น rename zone rename zone ตรงนี้ก็คือว่าโซนต่างๆที่เราตั้งไว้นะครับกับเกี่ยวกับเซนเซอร์นะครับว่าเซนเซอร์ตัวนี้จะอยู่โซนไหนแล้วก็ rename ได้ครับเราจะได้ไม่สับสนว่าเอ๊ะเซนเซอร์ตัวไหนมันดังนะฮะ rename RFID tag ก็สามารถ rename ได้ set delay time ก็ตั้งได้จากตรงนี้ Silent Volume and Ringing Time นะครับก็ set up ได้จากตรงนี้เหมือนกัน Change Disarm Password ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนตรงนี้ได้เหมือนกันครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ดูรีวิวของเจ้าตัวนี้ไปนะครับผมเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยคงอยากได้เจ้าตัว eTiger ตัวนี้ไว้ติดตั้งที่บ้านแน่นอนครับด้วย1ราคาที่ไม่แพงนะครับราคาเขาจะอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราไม่ต้องเสียตามมาคือค่าติดตั้งตัวนี้ติดตั้งง่ายครับเพราะว่าทุกอย่างมันเป็น wireless หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆตัวแม่ต่างๆนะครับจะคุยกันทางผ่านทาง wireless ทางนั้นเลยนะครับไม่ต้องโยงสายไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องเสียค่าเดินสายไฟไม่ต้องเสียค่าช่างมาติดตั้งนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ได้ตัวนี้ก็คือว่า set up ง่ายครับกดเพียงแต่กดคนไม่ต้องมีความรู้มากครับสามารถ set up ทุกอย่างได้ด้วยตัวเองหมดทั้งนั้นนะครับแล้วก็สมาร์ทโฟนอีกอย่างหนึ่งสามารถใช้งานง่ายครับไม่ว่าจะเป็นล็อกหรือปลดล็อกนะฮะตัวนี้ผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณ IT Distribution มากครับที่ส่งเจ้าตัว eTiger ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกันวันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ทุกคนต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ